นิดนึงนะคะ
สวัสดีค่ะสารวัตรเจริญสุขนะคะจากจังหวัดชัยนาทค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะนำเสนอเมนูขนมไทยที่หาทานยากนะคะ คือลืมกลืนหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมต้องบอกว่าลืมกลืนนะคะ จริงๆแล้วสารวัตรก็เพิ่งจะรู้นะคะ จริงๆแล้วเป็นของคุณยายที่ห่างหายไปนานแล้วนะคะ ก็เลยคิดจะสืบทอดนะคะ ก็เลยว่าเอ๊ะขนมนี้มันหาทานยากนะคะแล้วก็ไม่ค่อยมีใครทำก็เลยไปหัดเรียนให้ยายสอนมานะคะ ก็เลยได้มาสูตรขนมลืมกลืนในวันนี้นะคะ
ค่ะ
ว่าดูซิว่าจะลืมกลืนจริงหรือเปล่านะคะไอ้ที่ว่าลืมกลืนนั้นเพราะว่าความนุ่มความอร่อยของตัวแป้งนะคะ
อ่า
เลยทำให้ไม่อยากกลืนอยากจะ
เดี๋ยวจะให้มันเคี้ยวอยู่ในปากอบอวน
อมไว้อยู่อย่างนี้นะคะ เพราะมันอร่อยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะรู้กันว่าเวลาทำเสร็จแล้วจะอร่อยจริงหรือเปล่า นะคะ วัตถุดิบนะคะ มันก็ไม่ยุ่งยาก
ค่ะ มีอะไรบ้าง
เราใช้แป้งถั่วเขียวนะคะ คืออันนี้นะคะแป้งถั่วเขียวตัวนี้ทำขนมได้หลากหลายแต่วันนี้เลือกแป้งตัวนี้มาทำขนมลืมกลืนนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ่า
ตัวที่สองนะคะ ก็คือน้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายนะคะขนมหวานก็ต้อง
น้ำตาลทราย นะคะอันนี้ใช่อันนี้น้ำตาลทรายนะคะแล้วก็ตามไปด้วย
มีน้ำตาล ค่ะ
เกลือนะคะ เกลือครึ่ง ไม่ต้องใส่เยอะนะคะบอกว่าถ้าใส่เยอะจะเป็นตังนะคะ ใส่แต่พอประมาณนะคะ
พอแบบพอได้พอได้
แล้วก็น้ำเปล่านะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาบอกสูตรว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ
ใช่ค่ะ ปกติถ้าเป็นสมัยใหม่นะคะ สมัยใหม่เนี่ย มันก็จะใส่ถ้วยวุ้นนะที่เป็นวุ้นหลากสีอ่ะ
แล้ว อ๋อเพราะฉะนั้นก็ยิ่งต้องทำให้มันไม่ร้อนเลยแหละเดี๋ยวมันเป็นพลาสติกถูกไหมคะ
อันนั้นพลาสติกที่เขาทำใส่วุ้นนะคะ มันจะทนความร้อน
ทนความร้อนอยู่นะคะนี่คือ
ใช่ค่ะ มันเป็นที่ทนความร้อนได้
อ่า
วันนี้มีผู้ช่วยมาด้วยนะคะ ผู้ช่วยหาขอ อะไรนะ อันช่วยวุ้นน่ะ เพราะว่าตัวแป้งที่ยังเหลือ
เหลือ
เอากะทิที่เอาไว้โรยหน้านะคะ เราก็จะใช้ไฟกลาง เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ เวลา กวนตัวหน้า เราก็กวนในทางเดียวกัน เราจะไม่กวนวนไปวนมา ถ้ากวนไปวนมาเนี่ย มันจะ ไม่ผสมกันแล้วก็ไม่กลืนนะคะ
เดี๋ยวทีมงานขอ ถาดสีน้ำตาลหน่อยได้ไหมคะถาดสีน้ำตาล
อันนี้ก็กวนให้สุกเหมือนกันกวนให้เดือดหยุดกวนไม่ได้นะคะถ้าหยุดกวนแล้วมันจะติดเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยมันมีส่วนผสมของแป้งนะคะแป้งที่เราใส่ไปเมื่อสักครู่นี้มีแป้งข้าวเจ้านะคะแล้วก็ แป้งถั่วเขียวตัวนี้นะคะที่ไว้ทำหน้ามันนะคะแต่เดี๋ยวกวนให้เดือดสักครู่นึงนะคะแล้วก็เดี๋ยวให้มันเซ็ตตัวแล้วเราก็จะไปหยอดบนหน้าขนมลืมกลืน
ตอนนี้คือเหมือนกิจกรรมDIY นะคะที่
ต้องช่วยกันต้องช่วยกัน
เป็นคะแนนเก็บของพิธีกรคนเดียว
อีกสักครู่หนึ่ง
ค่ะ
นะคะก็ประมาณ6 โมงเย็น
อืม
ไม่ใช
ผมไม่เย็นเลยเหรอ่แม่นานไปหน่อย
ล่วง
ไม่เป็นไรค่ะแม่
ปึ๊บนะคะต้องทำแข่งกับเวลาเพราะว่าถ้าใคร
แข่งเวลานะเพราะว่าทีมงานเร่งเราค่ะไม่ใช่
เหรอคะ
ไม่เร่งค่ะเราเร่งค่ะแม่
งั้นแม่ขออีกชั่วโมงได้ป่ะ
ได้แม่
โอ้โห ทำไมหยอดงานของแม่ทั้งหมดเลยล่ะลูก
ทำใหม่
Oh my god.
แม่บอกว่าเยอะๆไง